ใครกระโดดยองยองยองอยู่เนี่ย
ผม ไม่ต่อละที
<chuckles> โอ้
The gods favor me. The gods favor me.
ได้กุญแจปะ
เฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลก
โอเค
I need that.
แหลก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 
That is our destination.
อย่านะ
ไปเถอะมันอยู่นอกวงเดี๋ยวก่อนที่มันจะ
โอเค
Of course.
เอาไปลิงแป๊บ ตรงนี้มีคนฟาร์มไปแล้วเหรอ
ยังกองทองยังอยู่นี่
What is this?
โอ้โห full option
อะไรพี่
เงาทองบวก
โอ้โห
เงาทองบวกดาบใหญ่ทอง
เย่
<chuckles>
โอ้ยรู้นะ อาวุธเหรออาวุธอาวุธอาวุธ
นี่นี่นี่เอ
I see something that may be of use.
อนี่
ผมมี มีคู่ทองแล้ว
ในหอกหอกหอกมาหอกมา
อืมแต่ละคน
Item I have marked.
แต่ละคนคือ
เดี๋ยวผมเอาดับคุณ
full option แล้วเหรอ
โอเค
I see something that may be of use.
นี่อะไรอ่ะปืนใหญ่เป็นแนวตรง บ้าใครเขาเล่นปืนกัน ทีมนี้ไม่มีคนเล่นปืน
<laughs> นาฬกาบัตร Call of Duty
<chuckles> สลิงไปไหนหมดวะ
โอ้
The gods favor me.
เนี่ยพี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
Be useful.
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
กระบองกระบองกระบอง กระบอง
That looks like it might be useful.
อ่าใครเอากระบองม่วงไปเมื่อกี้เดินเลย
ไม่มีนะ
อ่ะ
เพราะผมเอาหอกไปนี่ว่าผมเอาก็ได้
ยังไง ก็เอาไปตีเอาไปตีเอาไปตี มึงได้โดน combo bully แน่มึง
ขโมยแล้วพี่
combo bully ไง ทุบหัวดังโบ๊ะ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 บูลลี่ใช่ไหม
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวผมไปซื้อคอนแป๊บใกล้
Follow me. I see something that may be of
The shadow will shortly begin to spread.
อุ้ย
ๆตกใจ
ประตูอีกแล้ว ประตูอีกแล้ว
อืมอืมอืม
อะไร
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 อ๋อแหลก
เพิ่งเป็นเหมือนกัน
อย่านะอย่านะสองคน
<laughs>
อย่าทิ้งผมไป
พี่ก็ไม่อยากไปอ่ะแต่มันจำเป็น <laughs> เขาไม่ให้พี่อยู่
โดนบังคับออก
<laughs> พี่เขาไม่ให้พี่อยู่
บังคับว่า
The
เฮ้ยมีคนกระโดดกันข้างหน้าแต่ผมเปิดกล่องทองอยู่ เต็มเลย
I can smell them from afar.
ปีหนึ่งอะ
อ๋อมันเปิดประตูมันเปิดประตูไปแล้ว
แจมปะล่ะ
อืมเอาอ๋อ
รอรอรอมันออกแบบรอบก่อนครับ
นะ อาวุธเรามีไว้ตีอันดับอันดับสองนั้นนั้น ข้าวจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดน
ไม่โดน
มันเอาใช่ไหม อ๋อเกาะหายไปหมดเลย
เต็มเลย
We'll attack our enemy.
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ตายโอ้ย
You blocked my way. Sorry.
Lend me your strength.
สามตัวเลยเนี่ยอื้อ
อ่าลงไป
ตายหนึ่ง
To me and be healed.
วิ่งโดน
ตายสอง
มามาชุบก่อนมาชุบก่อนมาชุบก่อนอันนั้นตัวเดียว
ทั้งหมดพอนะ
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนะ ตาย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 
สวย
My gratitude.
อะไร
นี
มีสั้นทองมีสั้นทอง
อะไรขอ่งทองวะ
เฮ้ย
กระบองม่วง
เพิ่มพลัง
My old quartermaster would
มีสันทอง
โจมตี
approve of this.
รูนมีสั้นด้วยเนี่ยรูนมีสั้นด้วย
สวย
หอกทอง
น้ำหมดนะน้ำหมดนะน้ำหมดนะ
Our enemies amass in the distance.
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไหน โอเคโอ้โหเราเกาะหมดเลยฮิวแป๊บนึง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยตีเดิมตีเดิมมันไปเกิด
อุ้ย โอ้โหโหดแขนกูปะเนี่ย ผมบอกสองไป
เดี๋ยวไปแป๊บนึง
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยล่วงไปข้างล่าง
ฮาร่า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 
ปั๊มแบบปั๊มแบบ
โดน
Close quarters.
ลงมาหาแล้วตัวนั้น
เฮ้ย
I cannot do that yet.
ตายตายตรงนี้ตาย
ตีใหม่ ก่อแดงไอ้เหี้ย
ตายตรงนี้ตายหมดตรงนี้ตายหมด
น้ำมัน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 ระวัง
หิวเกาะกันหิวเกาะกัน
ก่อแดงนะก่อแดงนะตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ ถอยได้ถอยผมว่า
My gratitude.
เออตอนหนีได้ดิ
For the
พี่โดนเหรอโอเค
ไม่จะโดนไม่จะโดน
เฮ้ย
มันมันเป็นตัวออกจากฟินิกซ์มา
Come out, come
My duty.
แสนตีแสนตี
out, wherever you are!
ก่อแดงจะตาย
โอเคโอเคกำลังไป
ตาย
ตายแล้วสวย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 อีกตัวน้ำมันอีกตัวน้ำมันใส่ใส่ใส่ตีนะใส่ตีนะ
ตายสวย อยู่ไหน
หมดยังไม่รู้
อยู่นี่
อ่า
อยู่ไหนวะโอเค
นี่
Time to bundle up.
โอ้ย
Winds are ready.
น้ำแข็งมาจากไหนวะ
ก่อแตกก่อแตก อุ้ย
อุ้ย
You have our
อันติผมอันติ
ตาย
ตาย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 
เหลือน้ำแข็งเหลือน้ำแข็ง
โอเคโอเค
น้ำแข็งอยู่บนนั้น
My old quartermaster would approve of this.
หาย อยู่เกาะแบบ
My gratitude.
นู่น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  ไปละ
Our enemies amass in the distance.
My gratitude.
มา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 เก็บอะไรก่อนโอ้ยพวกนี้มันออกจากฟินิกซ์มาด้วยว่ามีอะไรให้เก็บ
The shadow will shortly begin to spread.
เอ่อมีดสั้นอยู่ไหนวะ
My blade is ready to unsheath.
โดนขโมย
หืมไม่มีนะที่ผม
โดน เออมีดสั้นทองหาย
Ah,
ไอ้
such a fine weapon under the rust.
ทาเคดะ มันอันนั้นผมอะ แล้วมันก็หายไป
โอ้เมื่อกี้เราตบสองตีร่วงเลยอะนะเกิน
เออของแท้
เราก็ไม่ธรรมดาบอกแล้ว
Yeah, boy.
อ่า
เออ เราไม่ใช่ธรรมดา เราก็เป็นธรรมดาแต่พิเศษเพิ่มข้าวไข่ดาวด้วย จะสั่งแบบธรรมดานะ
ไข่เจียวไม่ได้หรอก
ไม่เอาชอบกินไข่ดาว
My, what is this?
อู้ ขอบคุณ
ว่ามีตังสองหมื่นหกไอ้นั่นใช้ไปยังวะ
อืมอืมอืมได้กินแล้วไอ้เนี่ย
ใช้ไปแล้วนี่ไงไอเนี่ยมังกรมังกรมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
My duty calls. It is time.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมันใช้ไปแล้ว
เออนะ ทำไมมันไม่มีให้เลยอะ
ก็รอมันใช้หมดมั้ง
อ๋อ สุ่มเจ็ดสัก
ไม่สุ่มไม่ก็รอซื้อรอซื้อ
ห้าพัน
รอซื้อก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยสุ่ม นี่นี่คนคนคน
That is our destination.
เดี๋ยวนะผมโดนปิด
ตัวเดียวปะ
จะเจอจะเจอตัวเดียวใส่
มาดิ
Come here and bear arms!
เฮ้ยเพื่อนมันข้างบนนะ
เอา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 มาแล้วก่อน
โอเคกำลังไป
โดนบูลลี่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 
Praise color. Let them no fear.
อุ้ยโดนพัดดึงไปอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โดนดึงพัดไปแล้ว
อาเหรียญเตะ
น้ำจะตาย อุ้ย
เฮ้ยผมตายวะ โอ้ย
น้ำตาย
เอา
ผมตายอยู่นี่สองอยู่นี่สอง อันนี้ยืนเก็บของผมอยู่เนี่ย มันไปแล้วมันไปแล้ว ผมมันเอาของทองไปหมดเลยเพื่อน
Consider yourself under my protection for a moment.
Rest in peace and honor at least.
ผมจะผม
อ้าวตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย สามตีว่ะ
เหลือตัวเดียวป่ะ
เออ
Aid is welcome.
เฮ้ย ทับผม
My old quartermaster would approve of this.
มันชุบพี่
มัน
Have our
แล้วหอก
มันเอาไปแล้วอยู่ที่ศพมันแล้ว
My gratitude.
โอเค
เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันชุบมันชุบ ของ
That is our
เดี๋ยวเลือดแป๊บ
ไม่เต็มได้
destination.
เลือดแป๊บ
You have our gratitude. You have our
My gratitude.
ขอระฆัง
gratitude. Consider yourself under my protection.
Thank you for your service.
เฮ้ยติดอะไรวะ
ตาย
May your
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ancestors forgive your sloppiness.
ตายสองแล้ว
ตายหมดสวย
หมด
เอาหอกก่อนนะ
My gratitude.
My blade is ready to
หอกมีคู่ฉัน
Thank you for your service.
มัน
ขึ้นมาละ
วงวงมาแล้วพี่น้ำหมดน้ำหมด
เจอละ เฮ้ยมันหนีออกนอกวงว่ะ
เราเข้าวงก่อนไหม
เอาเข้าวงกันไหม
เข้าก่อนเข้าก่อน
My duty calls.
เต้ยังไงวะวิ่งทางทางอ่ะ
It is time.
เฮ้ย
I cannot do that.
แปลงร่าง
Behold my might and fall!
ผมหิวเกาะแป๊บ
วิ่งจ่องอันเตะอุ้ย
Yourself under my protection for
ผมมันติด
ปิดไม่ได้ หอผมไม่โดน
มูนเบน หนีก่อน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 
ออกออกออก
ไอ้นี่นะบาริต้านะบาริต้าบาริต้ามีตัว
หนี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 
โอ้โห เฮ้ยมุนแดง
อ้อมมา
อุ้ยโดน
เฮียโดนรอบทิศเลยว่ะ
พี่นันได้ป่ะพี่นันหนีได้ป่ะ
ได้ได้ได้ ได้โอ้ย
My old quartermaster would approve
เดินหน้าสิพุ่ม
เฮ้ย
of this.
Enemy
พี่ต้นหลังพี่
is
กำลังไปกำลังไป
มีเกาะ แล้ว นะ
That is our destination.
The shadow will shortly begin.
สวยจ้ะสวย
Consider yourself under my
Thank you for your service.
ติดติดติด
protection.
ข้างบน
ไปไหนแล้ว
ไปไหนล่ะ
ข้างบน
มันหมดแล้ว
I am healed.
อืมติด
พี่นัดปั๊มก่อนนะพี่นัดปั๊มก่อนนะ
ยาหมดว่ะ ยาเกาะ
My gratitude.
ยาอะไรยาอะไร
ไม่มี
นี่นี่นี่ผมมีให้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 
มีมูลปานอยู่นิดนึง
อากรอบผมมี เอาไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยวผมมันมีปั๊ม
The shadow thickens.
ผมเอาทิ้งไปแล้วดีกว่า กูยืนทำไมเนี่ย
เทปมีสั้นเลยคือเทปมีสั้นใครเอาป่ะ
อ่า ไม่มีนี่
อยู่ที่ผมโอเค
ไม่มีอ่ะมีค้อนนะ
กระบอกม่วงกระบอกม่วง
This should prove useful.
นี่พี่ต้นมาเอากอดทองมา
รถไฟมา
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ขอบคุณครับ ข้างหลังมา
Run.
เข้าวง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 
โอเคโอเคโอเค
พี่ก็ตึงเกิน
เมื่อกี้ เอาเอาเล่น
วงแดงจ๋าเลย
นี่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 อยู่ได้
อันนี้ก่อน
<coughs>
โอ้โหภูมิเล็กๆ
เออมาปุ๊บปั๊บปั๊บโพก นึกออกไหม
เมื่อกี้ skill อ๋อ
ปุ๊บปั๊บปั๊บโพก
โอ้ย ulti ไม่มีอ่ะ ulti ไม่มี
The shadow will shortly begin to
มีอยู่คนเดียว
อ่าผมแปดสิบห้าแล้วแปดสิบหกขึ้นเรื่อยๆ
spread.
ขึ้นสองเปอร์เซ็นต์ละสองวิ
ผมสี่สิบหกสี่เจ็ด
สองวิขึ้นเปอร์สองวิขึ้นเปอร์
อ๋อ
A few moments later.
ไอไอไอต้องหาไอตัวตัวเดียวให้เจอตอนนี้ ตัวเดียวหายไปไหน เศษหนึ่ง
เอางูแป๊บ
เฮ้ยมัน มันอ๋อ อ๋อหนึ่งหนึ่งใช่ไหมมันเหลือหนึ่งหนึ่ง
อ่า
กดสลิงค้างไว้แล้วก็ดูนู่นนู่นนู่นอยู่บนนู้น
ใช่
I can smell them from afar.
อ๋อลงมาแล้ว แล้วอยู่บนต้นไม้อยู่
อ๋อ
Scratch that.
เฮ้ย เฮ้ย
นี่วงไหนวงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เอาเหรอไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เมื่อกี้กดสลิงดูพวกนั้นอยู่ว่ามันอยู่ไหน
มันเห็นแล้วมั้งน่ะ
แล้วไป อืมอืม
เราได้วงนะเราได้วงอยู่นะ
อันนั้นอยู่บนต้นไม้อยู่
ไม่รอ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 วงแคบรอวงแคบเปิดไซด์แล้วอันนั้นเลยไงแล้วก็อันติ
ผมลืมคลิกขวาตอนกดสลิงค้าง โอเค
Hello, it's me.
Here and bear arms! Lend me your strength.
The shadow will soon
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไปไหน
spread.
เล่นโซนนี้เล่นโซนนี้ได้นะใครจะเล่นล่ะด้านบนด้านบน
ใช่ โล่งๆตรงนี้เลย
ขอบวงมันมันอยู่ขอบวง เล่นด้วยกันนะเล่นติดติดกัน
แหงแหง
ไอ้นี่เหลือตัวเดียวละ
เฮ้ยไอตัว
น้ำแข็ง
Enemy
น้ำแข็งเหลือตัวเดียว
quarters.
เอาน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อน สวยพี่
เฮ้ยเอา อยู่ไหนวะ
เนี่ย
The shadow spreads.
ตัวอื่นมาละ
บูลลี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย อันตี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 
อ่าที่เหมือนกัน
โอเคโอเค
เฮียมันอยู่ไหนวะ
พี่อยู่บนอยู่บนล่าง
นี่จะล่างนั่นละ ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ผมผมผม
อ๋อโอเค ปั๊ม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 
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยไป
ขอท้องขอท้องอุ้ยเดี๋ยว
ตายตายตาย
ไป
สวย ตัวเดียว
อีกตัวหนึ่ง
ใส่
เฮ้ยแหลก
อยู่นี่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 
แอ๊กไอ้เหี้ย
ผมเปิดสายให้ เฮ้ยผมโดนอือหือ เอาเอาเอามันออกนอกวงสวยสวยสวย
Certain.
เอาแล้วมาหลุดตอนสำคัญอีกแล้ว <laughs>
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
น้องหลุดตอนสำคัญอีกแล้วอ่ะ เกลียดหน้าตัวเองที่ผ่ายเลยไปเปลี่ยนหน้าดีกว่า
ชนะเหรอที่หนึ่งปะ
ชนะสิครับ
ชนะชนะ
เจอ combo บูลลี่เข้าไป เออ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 
<chuckles> คอมโบ
คอมโบบูลลี่
คอมโบภาคออกนอกวงอ่ะ
คอมโบบูลลี่
ครับ